ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาว วันนี้มีแสงแดดตอนเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้า แดดดีมากแต่ว่าอากาศเริ่มหนาว สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว วันนี้จะมาแต่งกอข่า หลังจากที่ฝนตก ช่วงที่ผ่านมาฝนตกติดต่อกันทุกวันทำให้น้ำขังขึ้นมาแล้วก็ทำให้ข่าตายไปก็มีเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาแต่งเอาต้นที่ตายออก เพื่อที่ข่าจะได้แตกหน่อขึ้นมาใหม่นี่นะคะ ตายไปแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็จะแต่งเอาต้นที่ตายออกไป ข่าจะได้แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะเก็บหญ้าออกด้วยค่ะ ดินร่วนดีมากเลยค่ะ ดิน ช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาว ก็จะมาเริ่มถากหญ้าแล้วก็จะทำแปลงผักด้วยค่ะ หญ้าตอนนี้ก็เริ่มจะถากได้แล้วค่ะ เพราะว่าฝนหยุดตกมา 2-3 วัน แล้วก็แดดก็ค่อนข้างที่จะแรงมาก ก็เลยทำให้ดินเริ่มแห้งแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เก็บหญ้าตรงนี้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แยกเอาดอกดารามาปลูกเพิ่มนี่นะคะ ปลูกเพิ่มไว้แบบนี้ค่ะ ดารา ตอนนี้ก็ปลูกขึ้นมาเพิ่มอีก2กอ เพื่อที่จะได้มีดอกไม้ ดอกดารา เวลาเขามีดอกนะคะ เราก็ตัดไปไหว้พระได้ ปลูกขึ้นมาไว้แบบนี้เป็นสีชมพูนะคะ เริ่มมีดอกให้ได้เก็บแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นใบชะพูนะคะ ตอนนี้เริ่มงามแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเก็บหญ้าออกให้เนี่ยค่ะ หญ้าก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ เพราะว่าจะถากหญ้าอยู่เป็นประจำนี่นะคะ กอข่า เก็บออกไปหมดแล้วค่ะ ต้นที่ตาย จะได้แตกหน่อขึ้นมาใหม่ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำไหลผ่านไป ชะอมก็ตัดออกหมดเลยค่ะนี่นะคะ ตัดแต่งใหม่เลยค่ะ ให้เขาแตกใหม่ ตรงนี้ก็เลยจะเอาขยายออกอีกค่ะ ข่าตรงนี้ปลูกให้ตามร่องน้ำนี่นะคะนี่ค่ะ กอข่า แตกหน่อขึ้นมาใหม่ ต้องแต่งออกบ้าง เพราะถ้าหากว่าเราไม่แต่งข่าก็จะไม่แตกกอ นี่ค่ะ แตกกอแบบนี้ค่ะ ข่านี้ก็จะมี2สายพันธุ์นะคะ ตรงนี้ กอนี้ก็จะเป็นข่าสีเหลืองค่ะ กอนี้นะคะ ตรงที่ปลูกตะไคร้นี่ก็เอาฝรั่งมาปลูกเอาไว้ ลงไปแบบนี้นะคะ ตะไคร้ก็เริ่มแตกแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้เริ่มแตกใบขึ้นมา ฝรั่งกิมจูนะคะ ที่ตอนกิ่ง ทำคลิปให้ชมไปก็เอามาลงปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเอาเป็นผลไม้แล้วก็เป็นข่ามะนาวมาลงไว้ค่ะ ครั้งต่อไปก็จะไม่ได้ปลูกผัก จะเอาเป็นไม้ยืนต้นมาปลูกแทน ตอนนี้ก็ได้แต่งกิ่งนะคะ กิ่งของชะอม ตรงนี้ก็เอามะนาวมาลงไว้อีกกิ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาพรุ่งนี้ก็จะมาถากหญ้าตรงช่วงนี้ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วก็จะถากหญ้าตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาดกอกล้วยด้วยค่ะ กล้วยเครือนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วค่ะ นี่นะคะ ลูกเริ่มกลมแล้วค่ะ ปลูกเอาไว้อย่างละไม่มาก ก็จะได้มีพืชผักสวนครัวที่ครบเลยนะคะ มีทั้งกล้วยแล้วก็ส้มโอ มะนาว มะกรูดตรงนี้ มีมะม่วงด้วยต้นหนึ่งค่ะ ปลูกสลับกันไปนะคะ ส้มโอตอนนี้ก็ลูกโตไวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ส้มโอ พืชผักสวนครัวปลูกแบบผสมผสาน คลิปนี้ก็พามาแต่งกอข่านะคะ แล้วก็พามาชมพืชผักที่ปลูกไว้หลังบ้านข้างบ้าน เดี๋ยวก็จะได้ปลูกผักแล้วนะคะ ฝนหยุดแล้ว อีกไม่นานนะคะ ก็จะทำคลิปให้ชมนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาพืชผักมาปลูกเพิ่มสำหรับวันนี้